สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนอยากที่จะมาเล่านิทานให้ฟัง นิทานของฝนชื่อเรื่องไก่กับไข่นะคะ เป็นนิทานที่ เพิ่งแต่งได้เมื่อกี้นี่เองนะคะ ก็อ๋อแต่นิทานเรื่องนี้ฝนว่าเหมาะ สำหรับผู้ใหญ่ มากกว่าเด็กนะคะ อ่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า ฝนได้ซื้อลูกไก่ที่อายุประมาณสักหนึ่งเดือนนะคะ ตัวเล็กๆขนสีเหลืองๆนี่แหละ ให้กับสองพี่น้องเขาเลี้ยงเมื่อประมาณเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งด้วยความที่อายุมัน มัน มันน้อยมาก ระหว่างทางปรากฏว่า ลูกไก่ก็ตายไป เป็นสิบตัวเหมือนกัน สาเหตุหลักที่ตายก็คือ หนึ่งก็คืออากาศมันเปลี่ยน แล้วก็ไก่ก็อายุยังน้อย กับอีกส่วนหนึ่งก็คือ เขาเพิ่งได้ลูกไก่เขาเห่อค่ะ เขาก็อยากจะดูแลฟูมฟักมันให้ดี ก็เลยไปประคบประหงมมันบ่อยมากเกินไป จนทำให้ เอ่อ ลูกไก่ก็ได้รับความบอบช้ำตายเพราะรักกันนะคะ ท้ายที่สุดเขาก็เลี้ยงมันมา จนวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ก็ ไก่ออกไข่ฟองแรก ซึ่งเราก็ดีใจนะคะ ที่แบบ เอ้ย ไก่ออกไข่แล้ว ซึ่งในความดีใจนั้นเราก็ไปตามหากันแหละว่า เฮ้ย มีไข่กี่ฟองนะ อะไรยังไง แต่ว่าพอเราเก็บไข่มาได้ทั้งหมดเนี่ย ไอ้เรื่องความดีใจเนี่ยฝนว่ามันเป็นเรื่องปกติ เพราะเราเป็นผู้ใหญ่เราก็ยังดีใจเลย เพราะว่าเราเห็นมาตั้งแต่ตัวเล็กๆอะนะคะ แต่ฝนสังเกตเห็นแววตา ของลูกฝน ที่มันมีมากกว่าความดีใจ ที่มันเป็นแววตาที่เป็นความสุข และเป็นความอิ่ม และ และเป็นมัน มันมีอยู่อย่างยาวนาน มันไม่ใช่ว่าแค่เก็บไข่เสร็จแล้วมาพูดคุยแป๊บๆแล้วหายไป มันเป็นความสุขที่ฝนรู้สึกว่า มัน มันออกมาจากภายในแล้วมันถ่ายทอดเห็นถึงสีหน้าสีตาอะไรพวกนี้ค่ะ ฝนก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมเด็กทั้งสองถึง ถึง มีความสุขได้ขนาดนี้ มันมากกว่าความดีใจแน่นอนที่เราสังเกตเห็น พยายามคิดอย่างช้าๆ แล้วก็อยู่กับมันทุกอิริยาบถจริงๆ ทบทวน ก็ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งคืน ฝนก็เลยเข้าใจว่า เอ๊ะ มันเกิดเพราะเรื่องนี้หรือเปล่า ข้อที่หนึ่ง ฝนก็เชื่อว่าเขาก็ดีใจที่เขาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆ แล้วมันออกไข่ มันเท่ากับว่าคือเขาสำเร็จไปถึงเป้าหมายแล้ว อันนี้ก็เข้าใจได้ว่าเขามีความสุข แต่ในข้อที่สองก็คือว่า ทำให้ฝนสงสัยว่า ไก่ ออกลูกเป็นไข่ ที่ผ่านมานั้น สำหรับลูกฝนแล้ว มันคือความรู้ หรือ ความเข้าใจ คุณเคยไหม ที่มีความรู้เรื่องหนึ่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไป หนึ่งปี ห้าปี สิบปี เราเพิ่งเข้าใจเรื่องนั้น เอง แล้วเรารู้เลยว่า ไอ้ชุดความรู้ที่เราเคยรู้มา กับเมื่อครั้งที่เราเข้าใจเนี่ย เฮ้ย มันคนละ มันคนละความรู้สึกกันเลยนะ มัน มันว้าวอะ พอเข้าใจได้มัน มันว้าวมากกว่านะ ดังนั้นฝนก็เลยแบบ เฮ้ย ก็นึกถึงตัวเองว่า เฮ้ย ที่ผ่านมาเนี่ย เราปล่อยผ่านไปหลายเรื่อง ให้ ลูกเรา มีแค่ความรู้ แต่ ไม่ได้เข้าใจ ซึ่ง ถ้าเป็นเรื่องพื้นฐานบางครั้งเราอาจจะมีความรู้สึกว่า ไม่เป็นไรจำไปแบบนี้ก่อนลูก เดี๋ยวโตขึ้น จะเข้าใจ หรือว่าในระบบการศึกษาในโรงเรียน ฝนก็เชื่อว่าเป็นแหล่งของข้อมูลคลังความรู้ที่ลูกเราสามารถไปเรียนรู้ได้ แต่ ความเข้าใจ ที่อย่างลากลึกลงไปนั้น ฝนคิดว่า ก็ควรที่จะให้ความสำคัญ ไม่น้อยกว่าความรู้นะคะ ในวันนี้ฝนเองก็ รู้สึก ดีใจเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์นี้ ที่ฝนทำให้ลูกฝน ไม่ใช่แค่รู้ว่า แม่ไก่ออกลูกเป็นไข่ แต่มันคือความเข้าใจ ที่ฝังเข้าไปในตัวเขา เพราะ ถ้าแค่รู้มันก็แค่สามารถที่จะนำไปปฏิบัติได้ แต่ ถ้ามีความเข้าใจ โดยเฉพาะความเข้าใจในขั้นพื้นฐาน ฝนเชื่อเหลือเกินว่า มันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เรามีชีวิตเติบโตเป็นผู้ใหญ่อย่างมีความสุข และ นำความเข้าใจนั้นไปปรับประยุกต์ใช้ ในชีวิตได้ อย่าลืมนะคะ อย่าปล่อยให้เรื่องเล็กๆน้อยๆ เป็นแค่ความรู้ แต่เราควรที่จะให้ลูกเราเรียนรู้ถึงขั้นของความเข้าใจ ขอบคุณมากค่ะ
ว้าว เด็กๆไม่ต้องเปิดเลยใช่ไหมคะลูก
อะไรวะ